จับตานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินกล้าทูลเกล้าคำสั่ง ปลดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลออกจากราชการหรือไม่หลังจากเมื่อวานนี้คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.มีมติ 12-0 เห็นควรว่าคำสั่ง ปลดบิ๊กโจ๊กออกจากราชการก่อนหน้านี้ที่เซ็นโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาราชการผบ.ตร.เนี่ยถูกต้องและก็ชอบธรรมแล้วกตร.มีทั้งหมดเนี่ยเมื่อวานเนี่ย15 คนแล้วว่าลา ไม่มาเนี่ย2คนแล้วก็เมื่อวาน13คนเนี่ย1คนเนี่ยขอเรียกว่าไม่ใช้สิทธิ์ก็คือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ซึ่งท่านเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงแต่ว่ามติกตร.เมื่อวานเนี่ย 12-0 หลังจากนี้ก็ต้องดูว่าตัวนายกเศรษฐากล้าจะทูลเกล้า เรื่องของการปลดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือไม่เพราะว่ากฤษฎีกาบอกว่าคำสั่งนี้ไม่ชอบแต่ว่ากตร.เนี่ย 12-0 เห็นว่าชอบ